รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ชีโชซีน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
ช
ชีโช
ีโช
ซีนค่ะวันนี้อยู่กับชี
ซี น อิงอิงธุรดีอารีรอบค่ะ และช
บีมวีรานิจิราโรจเจริญนะคะ ก็พบกับเราสองคนเช่นเคยนะคะ
ค่ะ
ในช่วงเวลา3 ทุ่มเป็นต้นไปแบบนี้นะคะ ก็จะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับหนังมาฝากคุณผู้ชมอยู่เสมอเลยค่ะ
ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ วันพฤหัสอย่างนี้นะคะพี่บีม เป็นอะไรที่คนต้องตั้งตารอดูหนังวันนี้วันพรุ่งนี้ที่จะเข้าโรงกันแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ก่อนที่จะมีช่วงถัดไปของเราเนี่ย
อืม ค่ะ
อิงได้ข่าวว่าเรามีกิจกรรมดีๆพิเศษเกิดขึ้นด้วย
ใช่แล้วค่ะ โครงการดีๆ อันนี้นะคะชื่อว่าโครงการโรงภาพยนตร์ชุมชนนะคะกาตนาซีนีเพล็กซ์นั่นเองค่ะ
ค่ะ
ซึ่งงานนี้นะคะได้รับเกียรติจากคุณสนธยาคุณปลื้มค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ มาเป็นประธานในการเปิดงานแถลงข่าวในครั้งนี้ด้วยนะคะซึ่งจัดขึ้นไปนะคะเมื่อวันจันทร์ที่
ค่ะ
26 สิงหาคมที่ผ่านมานั่นเองค่ะวันนี้นะคะรายการของเรานะคะ
อ๋อค่ะ
ก็มีภาพบรรยากาศงานแถลงข่าวมาฝากกันด้วยนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปชมภาพกันก่อนเลยค่ะ
ไปชมกันค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตอนนี้ท่านผู้ชมนะคะอยู่กับแป้งก่อนบ่ายค่ะ และแป้งพาท่านผู้ชมนะคะมาที่นี่เลยนะคะสำนักงานใหญ่นะคะบริษัทกันตนากรุ๊ปค่ะ และด้านหลังของแป้งนี่ค่ะ ก็คือนะคะรางวัลการันตีคุณภาพผลงานนะคะที่แบบว่ายอดเยี่ยมมีคุณภาพที่ดีที่สุดนะคะในประเทศไทยของเรา และวันนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เขาก็กำลังจะเปิดตัวโครงการและผลงานใหม่อีกโครงการหนึ่งนะคะก็คือโครงการโรงภาพยนตร์สู่ชุมชนกันตนาซีนีเพล็กซ์นะคะ และบรรยากาศข้างในจะเป็นยังไงนะคะ ตามแป้งเข้ามาค่ะ เดี๋ยวแป้งพาไป อ๋อทางนี้ ไป
Stevie B. Stevie B.
เอ๊ะเธอจะไปไหน เธอจะไปไหน เอ๊ะเธอพูดกับใคร เอ๊ะเธอพูดกับใคร เอ๊ะเธอพูดอะไร เอ๊ะยายเธอยิ้มมา
เราต้องการสร้าง culture ในการชมภาพยนตร์เหมือนเกาหลีอะนะฮะให้กลับมาเหมือนอินเดียเหมือนจีนที่เขาพยายามทำกันอยู่
คือตั้งแต่เด็กแล้วนะผมรู้สึกว่าผมหลงเสน่ห์การที่เราเดินเข้าไปดูหนังในโรงที่แบบมีจอใหญ่มากๆนะครับ
คือมันพิเศษตั้งแต่เราออกจากบ้านแล้วไงเข้าโรงหนังแบบถ้ามันเป็นหนังที่เราอยากดูจริงๆเราก็จะตื่นเต้นรู้สึกเหมือนเป็นเด็กอีกรอบหนึ่ง
เราก็ภาพยนตร์ไทยแน่นอน ภาพยนตร์ไทยนี่เป็นภาพยนตร์เป็นผู้สร้างภาพยนตร์ไทยนะฮะเป็นคนที่สร้างภาพยนตร์ได้ดีที่สุดในภูมิภาคนี้ เราถือว่าเราเป็นผู้นำทางด้านการสร้างและ post production ผมเชื่อว่าโอกาสนี้เนี่ยจะทำให้ภาพยนตร์ไทยเนี่ยออกไปเผยแพร่สู่อาเซียนนะครับในรูปแบบของเราเป็นเจ้าของโรงภาพยนตร์แล้วก็จะนำรายได้เนี่ยกลับมาสู่ คนสร้างภาพยนตร์อย่างมากเลย ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอสัมภาษณ์น้องเพชรน้องพลอยร่วมมาเลยพี่แยกไม่ออกจริงว่าคนไหน
ค่ะรวมๆไปเลย
รวมๆเลยนะ ขอสัมภาษณ์นิดนึงนะกับความรู้สึกเกี่ยวกับโครงการนี้นิดนึงโครงการ กันตนาซีนีเพล็กซ์ของเราเนี่ยการเอาภาพยนตร์เนี่ยไปสู่ชุมชนเนี่ยอยากถามน้องนิดนึงว่าน้องมีความคาดหวังว่ามันจะต่อยอดไปถึงจุดสูงสุดได้มากน้อยแค่ไหนคะ
พลอยคิดว่านะคะก็สำหรับพลอยเนี่ยโรงหนังสำหรับชุมชนเนี่ยเพราะว่ามันน่าจะต่อยอดไปได้เยอะ เพราะว่ามีหลายคนมากนะคะที่ไม่มีโอกาสได้เข้าไปดูหนังในโรงภาพยนตร์นะคะ ต้องถึงกับขนาดขับรถเป็นหลายชั่วโมงเลยเพื่อเข้าไปดูภาพยนตร์ในตัวเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมันมี โรงภาพยนตร์ในทุกๆชุมชนเนี่ยมันทำให้คนเนี่ยออกมาใช้ชีวิตแบบ lively มากขึ้น แล้วก็ซึ่งราคาตั๋วหนังเนี่ยมันก็คือราคาไม่แพงด้วย มันเป็นราคาที่แบบว่า ใครๆก็สามารถ จ่ายได้ ด้วยแล้วก็ยังสามารถแบบว่าได้รับชมภาพยนตร์ในหลาย ๆ แบบในหลาย ๆ แนว แล้วก็มันทำเปิดโอกาสให้กับคนทำหนังเนี่ยได้โชว์หนังได้มากขึ้นด้วยอีกค่ะ
นะคะเรื่องลิขสิทธิ์นะคะถ้ารู้แบบว่าเอาไปสู่ชุมชนได้มากขึ้นน้องคิดว่ามันจะแก้ปัญหาเกี่ยวกับแผ่นผีซีดีเถื่อนการละเมิดลิขสิทธิ์ได้มากน้อยแค่ไหนคะ
เพราะว่ามันช่วยได้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้แผ่นผีซีดีเถื่อนเนี่ยราคาก็มันจะอยู่ประมาณแบบ
100 บาทแล้ว 80 90อะไรอย่างเงี้ยอย่างที่
100กว่าบาท
พี่แอบกระซิบหน้าราม70
ใช่คือมันมี หลายราคาแล้วแต่คุณภาพใช่ไหมคะ แต่ว่าอันเนี้ยได้ราคา 30 บาท แต่ว่าคุณได้เข้าไปดูหนังในโรงหนังอ่ะ คือมันถูกกว่าแผ่นอีก แล้วเราได้ดูอะไรที่เราอยู่ในจอใหญ่ ๆ แล้วเรานั่งเหมือนได้ดูหนังแบบคุณภาพอะค่ะ ที่มากกว่าแผ่นอีกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ดีอยู่แล้วแหละ
สุดท้ายนี้นะคะ ขอท่าหน่อยท่าช่วงพี่แป้งเองนะคะซีซอซีนซีซอซีนพร้อมกัน
ยากจัง
ซีซอ ซีนพร้อมกันโอเคนะ5 4 3 2ซีซอซีนขอบคุณค่ะ เอาละค่ะตอนนี้อยู่กับพี่หลูหลาของเรานะคะหนึ่งในพิธีกรของกันตนาของเราอ่ะวันนี้ขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะจาก
สมโภชได้ไหม
สมโภชก็ได้นะพี่ไปบวชอ่ะ ขออัมพาตพี่หลูหลานิดนึง
ไม่ใช่สัมภาษณ์ดีกว่า
สัมภาษณ์นะคะถามนิดนึงว่านี่ตอนนี้นะคะ กันตนาของเราเนี่ยกำลังเปิดโครงการ โรงหนังชุมชนใช่ไหมคะเป็นกันตนาซีนีเพล็กซ์พี่คิดว่าโครงการนี้เนี่ยจะต่อยอดไปสู่ชุมชนบ้านเราได้มากน้อยแค่ไหนคะพี่
โอ้จริงๆแล้วต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้หนังเนี่ยมีหนังดีๆหลายเรื่องเลยนะแล้วก็ใครๆก็อยากจะอัปเดตกันอ่ะดูหนังกันทีนี้ต้องถือว่าเป็นการเข้าถึงนะถ้าเกิดว่ามีโรงหนังที่แบบว่าเข้าไปถึงในชุมชนเลย
เราคิดว่ามันจะพัฒนา เขาเรียกว่าอะไรนะธุรกิจภาพยนตร์ได้มากน้อยแค่ไหนคะพี่
จริงๆจะเป็นการส่งเสริมอย่างที่ดีมากเพราะว่าจริงๆแล้ว สื่อที่ดีที่สุดเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันคือสื่อบุคคลใช่ไหมฮะแต่ว่าที่มันยิ่งเข้าถึงมันคือแบบปากต่อปาก นะครับแล้วก็ดูจากราคาแล้วเนี่ยต้องถือว่าเป็นอะไรที่แบบวัยรุ่นยิ้มอ่ะเพราะวัยรุ่นยังไม่ได้มีรายได้ยังไม่ได้ทำงานเหมือนพวกเราอย่างนี้ใช่ไหมฮะก็เปิดโอกาสให้เขา สามารถที่จะชมภาพยนตร์ได้ในราคาพิเศษโดยที่ไม่ต้องมีภาระมากจากเบี้ยเลี้ยงที่คุณพ่อคุณแม่ให้นะครับ
เอาเป็นว่านะคะตอนนี้ก็ขอขอบคุณพี่หลูหลาแล้วกันนะคะที่ให้สัมภาษณ์กับเราในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะน้องๆสวัสดีค่ะน้องอยู่กับพี่แป้งก่อนบ่ายนะเอาแนะนำตัวเรียงตัวเลยค่ะ
ครับผมจอร์จ ฐปนัทครับ
ค่ะ
เกรซกรกนกพรค่ะ
ติ๊กวารินวงคมค่ะ
ครับผมจอนครับจอนสั้นคันขยเยยิกครับ
โอเคขันมาเลยอ้าววันนี้นะคะอยู่นี่เลยที่งานเปิดตัวนี่นะคะกันตนาซีนีเพล็กซ์นะคะเป็นการลงเอาโรงภาพยนตร์เนี่ยสู่ชุมชนถามเรื่องนิดนึงนะคะถามว่า เราคิดว่าเนี่ยเราจะต่อยอดพัฒนาธุรกิจเนี้ยตรงนี้เนี่ยมันแบบว่า คาดหวังว่าไปถึงจุดสูงสุดได้แค่ไหนคะ
จุดสูงสุดเหรอครับ โอ้โหคำถามนี้ยากเลยนะเนี่ย <laughs> ผมว่าก่อนอื่นเลยผมว่ามันดี
มันดี
เกี่ยวกับชุมชนแน่นอนสำหรับ
ค่ะ
คนที่ค่อนข้างจะชาวบ้านนะพูดตรงๆเลยนะแบบว่าไม่ค่อยมีเงินอย่างเงี้ยครับมันก็ไปกระจายสู่ชุมชน สามารถให้ชุมชนแต่ละชุมชนที่อยู่ห่างไกลเนี่ยสามารถได้ดูภาพยนตร์ได้นะถูกต้องฮะแล้วมันราคาถูกด้วยฮะ
แล้วคุณภาพเป็นไงคุณภาพของเรา
คุณภาพแน่นอนครับมันก็เป็นเหมือนกับหนังที่เราดูปกตินะคุณภาพก็ดี แล้วก็แถมราคาถูก 30 บาทเองนะครับ
อันนี้ส่งเสริมนะถามคำถามส่งเสริมซึ่งสถาบันครอบครัวมากน้อยแค่ไหนคะการแบบว่าเอาโรงภาพยนตร์ไปสู่ชุมชนได้ขนาดนี้เนี่ย
ส่งเสริมครอบครัวเหรอคะแบบก็เหมือนแบบวันหยุดก็ อย่างชนบทนะคะ ก็จะได้รวมพ่อแม่ลูกมาดูหนังกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ราคาก็ถูกด้วยย่อมเยาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อันดาแหมวันนี้ตื่นเต้นมากนะคะอยู่ข้างๆหนุ่มหล่อขนาดนี้ ขอสัมภาษณ์เลยนะคะน้องแป้งขอสัมภาษณ์เลย วันนี้มาเปิดตัวนี่เลยกันตนาซีนีเพล็กซ์ค่ะ อยากถามพี่อานันดาว่า ธุรกิจนี้หรือว่าโครงการนี้เนี่ยมันมีผลประโยชน์มากน้อยแค่ไหน สู่ชุมชนบ้านเราคะ
ครับก็ อย่างที่เราได้เห็นใน VTR ครับก็ โอกาสของทุกคนในประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
มันก็ไม่ได้เท่ากัน คราวนี้คือ โอกาสที่เราจะเข้าไป เสพไอสิ่งบันเทิงที่เรียกว่าหนังเนี่ย พอโอกาสของชีวิตคนมันไม่เท่ากันเนี่ยไอตรงนั้น ก็หายไปเหมือนกัน อันนี้คือทางกันตนาสิ่งที่เขาทำมาเนี่ยไอ คือ นอกจากความรู้สึก ดีของผมนะที่มันมีผลที่ดีต่อสังคมเนี่ย
ค่ะ
สำหรับผมในฐานะของ คนผู้ผลิตหนังอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าแบบ มันก็ให้อีกช่องทางหนึ่งให้อีกช่องทางหนึ่งสำหรับ คนแบบพวกเราอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ใช่แค่คนแบบพวกเราด้วย เราก็ต้องนึกถึงแบบว่าคนที่ คนในชุมชนคนในท้องถิ่นเหล่านั้นเนี่ยที่อาจจะใฝ่ฝันแบบขึ้นมาเป็นผู้กำกับหรือเข้ามาเกี่ยวข้องกับวงการนี้เนี่ยมันก็เป็นอีก channel หนึ่งและ พอเราเห็นอย่างนี้และเห็นว่ามันจริง ๆ มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดผมเชื่อว่ามันก็คงมี gen ใหม่ที่ขึ้นมาแบบมาเอาเปรียบ แพลตฟอร์มใหม่อันนี้ฮะ น่าจะเป็นเรื่องที่ดีเลยฮะ
ดีเลยใช่ไหมคะถามพี่อนันดานิดนึงนะคะว่า แล้วพี่อนันดาเนี่ยมีส่วนร่วมในโครงการนี้มากน้อยแค่ไหน
คือจริงๆอะผมทำงานกับกันตนามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งคือผมเพิ่งเล่นหนังให้ ลูกคุณจารึก
ค่ะ
น้องเต้นเนี่ยเรื่องห้องหุ่น
ค่ะ
ก็เลย มีส่วนร่วมกับกันตนาค่อนข้างมากครับช่วงนี้
ค่ะ
แล้วก็พอเขาพูดถึงโปรเจกต์นี้ผมก็รู้สึกดีว่าแบบเอ๊ะมันอาจจะเป็นช่องทางใหม่สำหรับคนที่ทำหนังเล็ก
น้องๆนักศึกษานี้ด้วย
เพราะว่า ด้วยครับ แต่ว่า คือระบบของ multiplex เนี่ยคือ
ค่ะ
มันจะ คือ อายุไขของหนังมันเนี่ยค่อนข้างสั้น คราวนี้บางทีหนังบางเรื่องเนี่ยมันต้อง ค่อยๆซึมเข้าไปในสังคมกว่ามันจะแบบเกิดกระแสของมันขึ้นมาคราวนี้ พวกโรงหนังอย่างเงี้ยมันอาจจะมาต่อยอดหรือต่อชีวิตของไอ้พวกหนังเล็ก ๆ ที่อาจจะไม่มีโอกาสที่จะ
ไปอยู่โรงใหญ่ๆใช่ไหม
ที่อยู่ในโรงใหญ่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดอยู่ว่าแบบเอ๊ะหรือว่าเรามาคุยกันเรื่องหนังแบบ หนังสไตล์อื่นไหมเพื่อสร้างคอนเทนต์สำหรับโรงพวกนี้อะไรเงี้ย
ค่ะ แต่ว่าฝากแล้วกันเป็นฝากโครงการนี้อยากจะฝากอะไรไม่ว่าจะเป็นน้องๆหรือว่าเป็น
ครับ
ท่านผู้ชมทางบ้าน ที่แบบว่าอยากจะให้แบบว่า มาติดตามโครงการนี้มากๆจริงๆว่า
ขอตังค์หน่อยสิจะไปทำหนัง <laughs> ฉายโรงหนังชุมชนเนี่ยฮะ
เอาเป็นว่าอุดหนุนพี่อนันดาหน่อยนะใครนะ นายทุนด้านไหนอยากได้นะอุดหนุนพี่อนันดานิดนึงขอตังค์หน่อยจะทำหนังดีๆให้กับชุมชน
ครับ ครับก็
นะคะ
คือจริงๆอ่ะก็แค่อยากจะบอกว่า คือนานๆทีเราจะได้เห็นโครงการดีอย่างนี้แล้วคราวนี้มันได้เปิดโอกาสไม่ใช่แค่ให้เข้าไปเสพอย่างเดียวนะผมก็อยากพูดกับเจนใหม่ๆที่อาจจะสนใจที่จะแบบ
ค่ะ ค่ะ
มามีส่วนร่วมกับมีเดียกับหนังกับสิ่งเหล่านี้เนี่ยวงการบันเทิงอะไรเอ่ยเนี่ยผมก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยนี่ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่ง
ค่ะ
นะอย่าลืมนะกันตนา โรงหนังชุมชนครับ
ค่ะขอบคุณพี่อนันดามากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
นะคะนั่นก็คือภาพบรรยากาศงานนะคะแถลงข่าวกันตนาซีนีเพล็กซ์นั่นเองนะคะซึ่งเป็นโครงการดีๆนะคะโรงภาพยนตร์เพื่อชุมชนเลยจริง
อืม ใช่แล้วค่ะก็เรากันตนานะคะก็มีคอนเซปต์ที่ว่าเดี๋ยวเราจะพาหนังไทยแล้วก็คนไทยเนี่ยเข้าไปสู่ AEC
อืม ค่ะ เนาะเพราะว่าใกล้เข้ามาแล้ว
อ๋อ ถูกต้องก็จะมีการฉายหนังชุมชนทำให้ครอบครัวเนี่ยประสานสัมพันธ์กันมากขึ้นพากันไปดูหนังได้นะคะใน
ค่ะ อือหือ ค่ะ
ราคาแค่ 30 บาทเท่านั้นเอง
ถูกมากๆเลยนะคะแล้วในงานแถลงข่าวครั้งนี้เราเห็นภาพบรรยากาศแล้วมีสื่อมวลชนนะคะแล้วก็คนดังนักแสดงเนี่ยไปกันมากมายเลยนะคะจะเห็นมีพี่วิลลี่แมคอินทอชมีพี่เสนาหอยด้วยค่ะ
ใช่แล้ว อืม อ้าว ค่ะ ถูกต้องมีน้องเพชรน้องพลอยคู่แฝดสุดฮอต
นะ แล้วก็สุดหล่อนี่เป็นทางผู้กำกับด้วยนักแสดงด้วยคุณอนันดาเอเวอริงแฮมนะคะ
ใครอะพี่อ้า ค่อยดูกระปรี้กระเปร่ามีแรงในการทำงานต่อ
นะคะก็เป็นภาพบรรยากาศดีๆนั่นเองค่ะที่นำมาฝากกันในช่วงแรกค่ะแต่ว่าตอนนี้เราไปพักกันก่อนสักครู่ดีกว่าเพราะว่าช่วงหน้านี้ยังมีหนังเข้าใหม่รออีกเพียบเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ